<laughs> ก็คือวันนี้มันชิลจัดเลย ดูดิ อยู่กับ ย่านคนชิว คนชิว ถ้าไม่ใช่คนชิวก็ไม่อยู่ไง คือกูชิวไงไปดีกว่า 15อุ๊ย ตำรวจตำรวจ เราชื่อโอใหญ่ นี่อะไร56โอ้
จ้ะ
ฮะ
พี่ไม่รู้จักโคทาเหรอ
ฮะ
พี่เป็นคนเขมร ผู้เขมรให้ผมพาหน่อยลิเบ้ ลิเบ้พี่ ลิเบ้พี่ลิเบ้ อ๋อ พี่อายุเท่าไหร่คะ
โอ้ เริ่มกลัวคนในสวนแล้วว่ะ แม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเลิกคุณพี่มาต่อยผมทำไมแล้วพี่ แล้วมึงจะแช่แข็งกูทำเพื่อ ย่อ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  กูพิมพ์ไม่ได้วะ นี่ แต่ถ้าเปิดไมค์นี่มันเงียบมันเงียบ ว่านั่ง รุ่นนี้กูว่าจีบสาวเนี่ย
สวัสดีค่ะเบบี
โอ้โห นี่แหละ
สวัสดีค่ะเบบี
อุ้ยถึงตุ่มเลยวะ
สวัสดีค่ะเบบี
โอ้ คือการที่ว่าเราจะแอบมองใครเนี่ย หนึ่งเลยเราต้องมีเขาเรียกว่ากิจกรรมทำไง
สวัสดีค่ะเบบี
ไม่งั้นโอ้ยมึงหยุดก่อน
เบบีค่ะ
งั้นเราจะไม่เนียน
Hello
เนี่ยแอบอยู่ตรง
you here now when we go
โอ้
you can
โอ้ ดูดิ เชี่ยประเทศอะไรวะเนี่ย ดูจากหน้าตา ผมหล่อ ว่าอ้าย อย่างนี้ครับ อุ้ย คืออย่างที่บอกครับว่าเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่ มันไม่ชิลหรอก แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ย่านคนชิลไงแล้วผมเป็นชิลไงนี่ก็คือชิลฮะ แล้วมึงเป็นใครอ่ะมึงมาขำอะไรกูเนี่ย แล้วผมก็ชิลไงแล้วเราเป็นคนชิลก็จะตามนั้นแหละ ตัวแค่นี้ไง เดี๋ยว หน้าตามึงคุ้นๆว่ะ โอ้ย จะเข้าแล้วนะครับโอ้โหไม่เข้านะครับโอ้โหลงถึงกันนะ
Tung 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 sahur.
โอ้ย
Anomali.
อีปิ๊กอย่างเงี้ย เนี่ย
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
เจอปุ่มทองเงี้ยเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยเจอฝาแฝดเว้ย
ไอ้เหี้ย
เจอฝาแฝดเว้ย
มีเพื่อนเพื่อนมึงมาแล้วไอ้เหี้ย
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
ใช่เพื่อนกูไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยฮะ
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut,
ใครวะ
maka makhluk ini datang di rumah kalian.
มึงใคร วะมึงใครวะ ตอนนี้เย็นหน้า
ใครวะใครวะใครวะ
พอแล้วกัน กูเหนื่อยละ